เด็กที่มีพ่อแม่มีอาชีพทุจริต แต่มีโอกาสได้เรียนหนังสือดีๆ มีชีวิตที่ดีมีของแพงๆใช้ เขามีบุญหรือมีบาปครับ บุญเจือบาปคุณโยม เหตุที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยเนี่ยเป็นเพราะภพในอดีตได้เคยทำบุญทำทานเอาไว้ ผลบุญผลทานนั้นเนี่ยส่งมาทำให้ชาตินี้เนี่ยรวย แต่ขณะเดียวกันก็ไปทำในสิ่งที่ดึงคนไปสู่ทางที่เสื่อม สมมุตินะ ไปทำบุญที่วัด เสร็จแล้วก็ชวนเขาไปทำบุญด้วยกันเอาเสร็จงานปั๊บเนี่ยไปเลี้ยงเหล้าไปกินเหล้ากัน เราเคยเห็นเนี่ยบางคนนะมีศรัทธานะไปช่วยงานวัด ช่วยงานวัดเสร็จเป็นไงเอาไปพักเหนื่อยตั้งวง กงเหล้าอย่างนี้เนี่ยหรือเล่นการพนันอย่างนี้เป็นต้นนี่นะบอกคลายเครียดเปลี่ยนบรรยากาศ อย่างนี้บุญมันเจือบาป ผลบุญส่งรวย แต่ผลบาปส่งคือรอบๆข้างมีแต่คนไม่ดีไม่ดีเนี่ยซึ่งทำให้ตัวเองมีโอกาสจะถลำไปทางที่เสื่อมได้เยอะ อันนี้เนี่ยก็ไม่คุ้ม ถ้าเราจะสร้างบุญสร้างบุญแบบบริสุทธิ์ดีกว่า คือทำบุญแล้วไม่เจือบาป เจริญพร